Baby, make it rock hard.
ลำโพงชุดนี้ได้มาในราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ เป็นลำโพงมินินะครับ เพื่อนๆสามารถต่อกับโทรศัพท์ฟังเพลงได้นั่นเองครับสำหรับตัวนี้ไม่ใช่บลูทูธนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่าย สายเสียบนะครับจะเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ หัวเสียบก็จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แบบนี้นะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็เอาหัวเสียบเนี่ยไปเสียบกับที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือทั่วไปของเราได้เลยนะครับ ในส่วนช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เพื่อนๆก็เสียบกับโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยครับ เหมาะสำหรับเอาไว้ดูหนังฟังเพลงทั่วไปนะครับ เป็นขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายเสียงดีพอประมาณนะครับ ตามราคานะครับเพื่อนๆ มันจะให้เบสหนักเหมือนราคาหลักพันเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายนะครับผมไม่ต้องเชื่อมต่อให้ยุ่งยากเลยนะครับลำโพงเนี่ยมันอันเล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาง่ายมากๆเลยครับมันจะมีสีให้เราเลือกอยู่สี่สีนะครับเพื่อนๆ มันจะมีสีน้ำเงิน สีดำ สีแดง แล้วก็สีขาวนะ สามารถเสียบได้กับโทรศัพท์ที่มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับ หรือว่าใช้ต่อกับคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กได้ทันทีเลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ผมได้มาในราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาทเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะครับพิกัดอยู่ในตะกร้านะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับได้ราคาแพงกว่านี้นะแนะนำให้ใช้ยูสใหม่ในการสั่งซื้อนะครับ ลืมบอกไปนะครับด้านหลังมันจะมีที่ปรับระดับเสียงด้วยนะครับเพื่อนๆ ราคาแบบนี้ปรับได้ด้วยเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆได้ลองฟังเสียงกันสักนิดนึงนะครับ ไม่อยากเปิดยาวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ
No pretending tight dress. Elvis scented. Oh shit. Baby, make it rock hard. Make a wish, babe. What you wanna